From your secret friend.
Underneath the bridge.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DC Universe Club ทุกคนนะฮะ ก็ใกล้ถึงงาน DC Fandome ครั้งที่ สอง ในปีนี้ของเราแล้วนะครับผมก็คือปีแล้วที่เราจัดมานะฮะ DC Fandome ครั้งแรกของทาง DC Comics และ Warner Brothers จัดขึ้นมา ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะ เพราะว่ามียอดผู้ชมที่ชมพร้อมกันเนี่ยในทางเว็บไซต์ DC Fandome ถึง ยี่สิบสอง ล้านคน โอ้โห สุดยอด เพื่อคนไม่รู้จักนะว่า DC Fandome คืออะไร DC Fandome ก็คือมหกรรมเป็น Virtual Event ที่เขาจัดขึ้นมาเหมือนกับ San Diego Comic Con แหละ แต่ว่าเพราะว่าเกิดเอ่อเหตุการณ์โควิด สิบเก้า โรคระบาดนะ ก็เลยว่าไม่สามารถจะไปออก Comic Con ได้ที่ Hall H เพื่อมาปล่อยของตัวเองไง ก็เลยจัดเป็น Virtual Event ที่ให้แฟนๆ ทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้าไปชมวิดีโอใหม่ คลิปใหม่ตัวอย่างใหม่ หรือว่าประกาศอะไรใหม่ๆ ของทาง ดี ซี นะ ทั้งหนังเกม ซีรีส์ comic ต่างๆ เยอะแยะ อย่างปีแล้วก็มีไฮไลท์เด็ดก็คือว่าเป็นตัวอย่างของ The Batman นะครับผม ส่วนในปีนี้หนังมากกว่าเดิมเยอะกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าปีนี้นะฮะเรามีตัวอย่างใหม่ของ The Batman มีตัวอย่างหนัง ดี ซี League of Super Pets ซึ่งจะเป็นแอนิเมชันสัตว์เลี้ยงของพวกฮีโร่ รวมถึงจะมี Sneak Peek ของ The Flash เราก็จะได้เห็นแบทแมนไมเคิลคีตันเป็นอยู่ใน Sneak Peek หรือเปล่า เห็น The Flash เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง เราก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็จะมี Sneak Peek ของ Black Adam นะฮะผมของ The Rock ที่ถ่ายทำกันเสร็จแล้ว มี Shazam Fury of the God นะฮะที่ถ่ายทำเสร็จแล้วเช่นกัน แล้วก็จะมี Aquaman สอง ที่กำลังถ่ายทำอยู่นะฮะ รวมถึงก็จะมีวิดีโอเกมนะฮะ Gotham Knight นะครับ แล้วก็มี Suicide Squad Kill the Justice League ของทาง Rocksteady ที่เป็นผู้สร้างของ Batman Arkham รวมถึงอาจจะมีการเปิดตัววิดีโอเกมใหม่นะ เพราะว่าผู้กำกับโปรดิวเซอร์เอ็ดบูนนะครับที่ทำ Injustice เนี่ยก็จะมาในงานนี้ด้วยนะครับ รวมถึงโอ้มีไฮไลท์มากมายเลยนะครับสำหรับปีนี้น่าสนใจมาก ซึ่งในปีนี้นะฮะก็จะจัดในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมตอนเที่ยงคืน ก็คือว่าตอน สิบหก ตุลาคมกลางคืน แล้วก็เช้าวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะฮะเที่ยงคืนก็คือสามารถไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ DC Fandome ตอนนี้ก็สามารถไปลงทะเบียนเพื่อรับการแจ้งเตือน แล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะสำหรับของทางแฟนๆ DC Comics ให้ร่วมสนุกกันทางเว็บไซต์ DC Fandome นะครับ แล้วก็มาในวันนี้นะฮะผมก็ได้รับกล่องนะครับจากทาง ดี ซี Asia นะครับส่งมาให้ผมก็ต้องขอบคุณมากเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เพื่อเหมือนเป็น Starter Kit ของทาง DC Fandome ปีนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล่องนี้เนี่ยมีอะไรอยู่ในกล่องบ้างนะ ต้องบอกว่ากล่องแบบใหญ่มากๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดูดีกว่า เอาแล้วนะฮะ ก็เปิดกล่องมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมข้างในก็จะมีกระดาษ โอ้โห สวยงามนะ ก็จะเป็นกระดาษห่อ ซึ่งเป็นลาย ดี ซี นะ อย่างสวยอะ ข้างในนะ มีอะไรบ้าง โอ้โห ของเยอะแยะเลยฮะ อ่า เดี๋ยวผมหยิบมาทีละชิ้นให้ดูแล้วกันนะครับ ผมก็จะไปไว้ข้างๆก่อนนะกันนะครับผม อย่างแรกเลย ว้าว หนังสือ เอ้ย comic Batman The World นะครับผม ที่วาดโดยคุณลีเบอร์มาโจนะฮะ ซึ่ง Batman The World เนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องที่ Batman เนี่ยไปยังนานาชาติอ่ะ ดูปกหลังก็ได้นะฮะ มีทั้งอเมริกานะครับ ฝรั่งเศส สเปน อิตาลี เยอรมัน เช็กนะครับผม มีรัสเซีย ตุรกี เม็กซิโก บราซิล เกาหลีใต้ จีน แล้วก็ญี่ปุ่น โอเค นี่คือ Batman The World นะครับ โอ้โห นี่ฮะ เขาให้เป็น Young Adult มานะครับผม เป็นนิยายภาพที่แบบว่าตอนนี้ของ ดี ซี กำลังคิดนะ เป็นลายที่เหมือนกับเน้น comic กับเยาวชนมากขึ้นนะฮะ เป็นเนื้อหาที่แต่งขึ้นมาใหม่ ตีความใหม่ แล้วก็เหมาะเหมาะสำหรับเยาวชนนะฮะ ผู้ใหญ่อ่านได้ เด็กก็อ่านดีนะครับผม ก็คือใน panel ของ DC Fandome ปีนี้เนี่ยจะมีของ Wonder Woman ที่เขาจะเอาหนังสือพวก comic ต่างๆของ Wonder Woman ที่ออกใหม่เนี่ยมาแนะนำให้อ่านกันนะฮะ โดยน่าจะมีคุณลินดาคาร์เตอร์ แล้วก็คุณแพตตี้เจนกินที่เป็นผู้กำกับ Wonder Woman มานะครับ อันนี้จะเป็นเล่ม Wonderful Woman of the World ก็เหมือนกับจะรวมเรื่องสั้นของนักเขียนหลายๆคนนะครับ เราได้ comic มา สอง เล่มละ ต่อมาก็ยังจะเป็นหนังสืออยู่ อันนี้เป็น How to Draw Superhero and Supervillain เป็นหนังสือที่สอนวาดภาพนะครับผม กระดาษให้สามารถฝึกวาดได้เลยนะฮะ เราอ่านรายละเอียดตรงนี้ปุ๊บ เราวาดตรงนี้ได้เลยนะฮะ สอนวาดทั้งโจ๊กเกอร์ทั้ง Wonder Woman แบบหลายตัวละครมากนะของ ดี ซี มีแบบสอนวาดพวก background ด้วยนะครับ โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง มีอะไรอีกครับ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เป็นสติกเกอร์นะฮะ ติดฝาผนัง ก็มีลายแบบ comic Superman แบทแมน Wonder Woman เข็มกลัด แม่เจ้า เข็มกลัดฮะ DC Fandome อ๋อโคตรเท่อะสวยฮะ สวย มีแถมป๊อปคอร์นมาให้ฮะ ป๊อปคอร์น popper นะครับผมของพีคโอ้โห สงสัยกะจะให้ทานตอนที่ดู DC Fandome อยู่นะ ก็สามารถทานได้เลยนะครับ ก็คือเป็นไมโครเวฟป๊อปคอร์น เฮ้ย จริงดิ มี โอ้ย เหมือนกับว่าเราเป็นทีมงานของ DC Fandome แบบว่าได้รับชมก็คือว่าจะมีแบบเป็นแบบ artwork นะฮะ ของโปสเตอร์ DC Fandome ของปีนี้จะมีเหมือนกับเป็น คิว อาร์ Code ด้านหลังนะครับอลองสแกนไปดูได้นะฮะ ก็คือน่าจะเป็นการเข้าไปที่เว็บไซต์ DC Fandome นั่นแหละ ซึ่งปีนี้เนี่ย DC Fandome นะฮะ สามารถดูได้ผ่านทาง YouTube ได้ด้วย Twitch ก็ได้ด้วยนะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ล่ม แต่ปีนี้น่าจะหายห่วงเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะกระจายนะ ให้สามารถดูแพลตฟอร์มอื่นๆได้ง่ายขึ้น เฮ้ย มีหมวก DC Fandome ครับ โอ้โห ผมเป็นคนชอบใส่หมวกอยู่แล้วนะฮะ นี่เป็น อ่า เป็นลาย DC Fandome นะครับผม แล้วก็เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วครับ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเสื้อ DC Fandome นะฮะ ประจำปีนี้ฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด มีปีกำกับด้วย ฉะนั้นแล้วใครที่ได้ของปีแรกไปนะ โอ้โห ต้องเป็นของ rare มากๆเลยนะฮะ นี่เป็นของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะไซส์ M นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปดูนะฮะว่าเราได้ของอะไรกันไปบ้างนะครับ โอเคฮะ เราก็จะมาสรุปกันนะครับว่าของในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะฮะหนึ่งเลยคือ Young Adult นะครับผมของ Wonder Woman ในเล่ม Wonderful Woman of the World ซึ่งจะเป็นการรวมเรื่องสั้นหลายๆตอนนะในการแต่ง สอง ก็คือว่า Batman The World กับเล่ม Batman ที่ออกไปตามนานาชาติเลยฮะ ไปหลายประเทศมากนะ ได้ทำเล่มต่อไปอาจจะมีประเทศไทยก็ได้นะฮะสามนะฮะก็คือสติกเกอร์ของ ดี ซี นั่นเองนะครับผมมีหลายลายมากนะฮะ แล้วก็ชิ้นที่สี่ฮะ เข็มกลัด DC Fandome ห้าครับ หมวก DC Fandome แล้วก็ป๊อปคอร์นนะฮะจากพีคนะครับผม แล้วก็สมุดฝึกวาดภาพ How to Draw Superhero and Supervillain นะครับของ DC Comics นี่แล้วก็เสื้อที่ผมใส่อยู่นะครับ ป้าย Staff DC Fandome นะครับผมนะฮะ เป็นแฟน ดี ซี นะครับ ยังไงก็ต้องห้ามพลาดเลยนะสำหรับงาน DC Fandome นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมตอนเที่ยงคืนก็คือคืนวันที่ สิบหก ตุลาเข้าสู่เช้าของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ก็คือสามารถเข้าไปชมได้เลยนะฮะ ทาง DC Fandome ตัวอย่างหนังใหม่ ไฮไลท์ใหม่ๆ จากทั้งเกม ซีรีส์ comic การ์ตูน แอนิเมชันวันนั้นนะฮะ จุใจแน่นอนสำหรับแฟน ดี ซี นะครับ ใครที่อยากจะเกาะติดไปกับทาง DC Universe Club นะครับ ก็วันที่ สิบหก ตอน ห้าทุ่มครึ่ง เราก็จะมาเริ่ม on air เกาะติดกับทาง DC Fandome แอดมินของ DC Universe Club ก็จะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันในวันนั้นนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมมาเจอกัน DC Fandome วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมตอนเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ